รักฟันวันละ1นาที by หมอโอ๋ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่จัดฟันอยู่นะคะ หมอโอเห็นว่าเดี๋ยวนี้หลายครั้งที่ตามใน Facebook หรือในแหล่งข้อมูลโซเชียลมีเดียทั้งหลายจะ เหมือนนิยมเอามาเหมือนแชร์กันว่าเอ้ยของฉันเนี่ย3 เดือนฟันเข้าแล้วของเธอทำไมยังไม่เข้า ทีนี้ก็จะมีน้องๆหลายคนก็จะทักมาว่าเอ๊ะ คุณหมอของเขาที่ดูแลจัดฟันเขาว่าทำไมฟันเขาไม่เข้าสักทีทำไมของคนนั้นเข้าเร็วทำไมของฉันเข้าช้าหมอเลี้ยงไข้หรือเปล่าต่างๆนานาคำถามแต่ละแบบนะคะหมอโออยากจะบอกงี้ก่อนค่ะว่าจริงๆการจัดฟันนะคะมันก็มีหลายเทคนิคนะคะแล้วก็ที่2คือลักษณะความผิดปกติของแต่ละคนความแข็งของกระดูกของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอายุก็มีผลทำให้การจัดฟันเสร็จเร็วหรือช้า ความยากของตัวฟันนะคะอย่างเช่นบางคนอะ ฟันซ้อนแบบจัดแบบไม่ต้องถอนฟันห่าง ไม่ต้องถอนฟันความการสบฟันไม่ได้ซับซ้อนเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยของฉัน4 เดือนอุ้ยฟันเข้าแล้วข้างหน้าเรียงแต่บางครั้งอะค่ะกรามข้างในก็อาจจะมีปัญหาอยู่ดังนั้นการจะมาเปรียบเทียบว่าของฉัน4 เดือนเข้าแล้วทำไมของเธอไม่เข้า คุณหมอเลี้ยงไข้หรือเปล่าหรือว่าคุณหมอไม่เก่งหรือเปล่าจริงๆหมอโออยากให้เข้าใจเนาะเพราะว่ามีคนถามหมอโอมาเยอะมากเลยอะค่ะคือหมอโอต้องบอกว่าเหมือนที่บอกอะค่ะว่า กระดูกแต่ละคนอะไม่เท่ากันบางทีอายุเท่ากันแต่ว่าความหนาแน่นของกระดูกอะค่ะก็คือตัวกระดูกอะยังไม่เท่ากันเลยค่ะ หนึ่งนะถ้าเป็นเด็ก แบบอายุน้อยนะคะอายุน้อยเหมือนอย่างเช่นไม่เกิน25เนี่ยตัวกระดูกอะค่ะเขาจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าจัดฟันง่ายกว่าเพราะว่ากระดูกมันยังไม่แน่น แล้วก็การเคลื่อนนะคะถ้าเป็นของเด็กเนี่ยเคลื่อนง่ายมากหมอบอกให้เลยถ้าเป็นเคสที่เป็นเด็กนะแล้วก็ฟันครบนะ ฟันกรามไม่เคยโดนถอนมาก่อนแล้วก็เป็นแค่แบบฟันห่างแบบไม่ถอนอีกอะ กลุ่มเหล่านี้จะจัดง่ายการเข้าก็จะเร็วนะคะเราจะเอาเคสกลุ่มนี้ไปเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่อายุ30กว่าแล้วก็มีการโดนถอนฟันกรามไปบ้างหรือมีการขบเขาเรียกว่ากัดฟันนะคะ คล่อมกันในฟันหลังซึ่งบางทีอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าฟันของเราอ่ะมันมีความซับซ้อนยังไงในแต่ละคนนะส่วนใหญ่แล้วที่หมอโอ้โหสังเกตคือทุกคนจะเทียบกันแค่ฟันหน้าว่าของฉันเคยซ้อนอุ้ยตอนนี้ออกแล้ว นะคะทุกคนเลยไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะบางเคสคุณหมออาจจะแก้ข้างในเพราะว่าฟันของเราอาจจะมีความผิดปกติของฟันกรามข้างในอยู่ข้างหน้าเราเลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือในบางเคสอาจจะเคยถอนฟันกรามไปทำให้ฟันกรามที่เหลืออยู่แข็งแรงไม่พอที่จะดึงฟันหน้าให้เข้าได้อย่างรวดเร็วนะคะเลยหมอโอเลยอยากให้เหมือนน้องๆหลายคนที่เอ๊ะทำไมฉันยังไม่เข้าทำไมฉันดึงมา2 ปีแล้วฟันยังห่างไม่เห็นได้ดึงฟันหน้าเลยใจเย็นๆนะคะเพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านนะคะเขาก็ผ่านการเรียนเนาะจัดฟันมาเขาก็จะพยายามดูแลรักษาคนไข้ให้ดีที่สุดอยู่แล้ว คือถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะบางทีปัจจัยหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันมันก็จะทำให้ระยะเวลาก็ ไม่เหมือนกันถ้าเราสงสัยว่ามันทำไมของเราถึงไม่เหมือนเราสามารถสอบถามหมอจัดฟันที่ดูแลเราได้นะคะคุณหมอทุกคนยินดีตอบนะคะแต่บางครั้งคุณหมอ อาจจะไม่ได้คุยเพราะว่า หนึ่งด้วยอาจจะคนไข้เยอะหรืออันที่สองคือไม่ทราบว่าเอ้ยคนไข้สงสัยตรงไหนดังนั้นถ้าเรารู้สึกเอ๊ะทำไมคุณหมอไม่ดึงเชนทำไมฟันหน้าหนูยังไม่เข้าคะทำไมของเพื่อนจัดก่อนหนูแล้วทำไมเขาเสร็จแล้วคะทุกคำถามอะค่ะเราสามารถถามคุณหมอได้ เราจะได้หายข้องใจเนาะเพราะว่าบางทีอะเรามาถามในโซเชียลอะค่ะเพื่อนๆหลายคนเขาก็ไม่ได้รู้ปัจจัยความผิดปกติของฟันเราหลายๆอย่าง มาก็จะสามารถเหมือนไม่สามารถตอบเราได้บางทีพอเราเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือบางทีเห็นเพื่อนโชว์ในโซเชียลทั้งหลายแล้วเราก็เกิดความทุกข์ใจเนาะจ่ายเงินไปตั้งเยอะแล้วถ้าจะเปลี่ยนร้านก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะดังนั้นหมอโอเลยแนะนำว่าหนึ่งนะ ถ้าการจัดฟันแต่ละคนน่ะไม่จำเป็นต้องเร็วเหมือนกันคือหมอโอไม่อยากให้แข่งแนะนำละกันว่าไม่อยากให้แข่งว่าเอ้ยของฉัน4เดือนเนี่ยออกละ8เดือนเข้าแล้วอุ้ยทำไมเธอจัดที่ไหนไปจัดด้วย ไม่เหมือนกันค่ะบางที่อาจจะเน้นให้ คือเขาไม่มีความผิดปกติที่ฟันกรามเขาก็สามารถแก้ข้างหน้าได้เลยหรือเขาไม่ต้องถอนฟันหรือฟันเขาครบกระดูกเขายังนิ่มไม่ได้แข็ง ปัจจัยหลายๆอย่างกล้ามเนื้อเขา ยังไม่แน่นมากเงี้ยค่ะ การเคลื่อนฟันเขาก็จะง่ายกว่านะคะเด็กกับผู้ใหญ่มากกว่าการจัดฟันก็จะไม่เหมือนกันนะคะความผิดปกติของฟันในฟันที่แค่ฟันซ้อนฟันห่างก็จะง่ายกว่าคนที่มีแบบฟันสบคล่อมอย่างเงี้ยค่ะบางทีกลุ่มฟันสบคล่อมฟันหน้าล่างคล่อมบนนะคะการจะได้แก้ฟันหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องไปแก้ฟันกรามก่อนแก้การสบฟันก่อนนะดังนั้นการจัดฟันมันจะมีอะไรมากกว่าคือเรียกว่า อะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่คุณหมอเขาต้องแก้นะคะบางทีกึ่งกลางหน้า เบี้ยวอยู่เงี้ยค่ะการจะแก้กึ่งกลางหน้าเบี้ยวเราก็ต้องค่อยๆดึงเนาะดังนั้นหลายๆคนจะเทียบกันแค่เอ้ยฟันหน้าฉันเรียงแล้วแต่ว่าการเรียงแค่ฟันหน้าค่ะมันก็ยังไม่ได้บ่งบอกถึงการจะใกล้เสร็จนะคะดังนั้นหมอโอเลยมาให้เขาเรียกว่าให้แนวทางแล้วกันเนาะสำหรับคำแนะนำสำหรับน้องหลายคนที่แบบกลุ้มใจว่าทำไมฟันเพื่อนเข้าแล้วฟันฉันยังไม่เข้านะคะว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นจะได้สบายใจนะวันนี้หมอโอก็ลาไปก่อนสวัสดี
ฝากติดตามหมอโอได้ที่ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube รักฟันวันละ1นาที by หมอโอ๋ค่ะ และอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ